สวัสดีครับ เลาะเป็นเลาะมาแล้วพี่น้อง เลาะเป็นเลาะ channel รวมไปถึงเลาะเป็นเลาะแฟนเพจนะครับ มื้อนี้พาพี่น้องมาเลาะเบิ่งงัวขุนเกรดพรีเมียมนะครับ เป็นสมาชิกของกลุ่มโคนิลอุบลนะครับ อยู่บ้านหนองไหล หนองไหลหรือจานไหลแม่
หนองไหลจ้ะ
หนองไหลเนาะ อยู่บ้านหนองไหล ตำบล
หนองขอนจ้ะ
หนองขอน อำเภอเมือง จังหวัดอุบลราชธานี กะเนื่องจากคอมเมนต์พี่น้องที่คอมเมนต์เข้ามานะครับใต้คลิปนะครับ บอกว่าไปถ่ายคลิปงัวกลุ่มโคนิลอุบลมาให้เบิ่งแหน่นะครับ ขอมากะจัดให้นะครับ ขอมากะจัดไป บ่ได้ยากเลยนะครับ เพราะว่ากลุ่มโคนิลอุบลในเขตจังหวัดอุบลก็มีหลายหลายรายนะครับ ที่เป็นสมาชิกแล้วก็ทั้งขุนนะครับ แล้วก็ทั้งเป็นต้นน้ำนะครับ เลี้ยงเอาลูกขุน เลี้ยงเอาลูกขายนะครับ มื้อนี้มาที่คอกงัวขุนเกรดพรีเมียมของแม่พิมล แม่นบ่
จ้ะ
สวัสดีครับ
จ้า สวัสดี
แม่พิมล นามสกุล
เดชสุดจ้ะ
อยู่บ้านหนองไหล
บ้านหนองไหล
ตำบลหนองขอน
ตำบลหนองขอน
อำเภอเมือง
จ้ะ
จังหวัดอุบลราชธานี
จ้ะ
คันย้อนหลังไปประมาณ 2 เดือน ผู้ใดอาจจะเคยเห็นคลิปแม่อยู่ เคยมาคุยกันแล้วคลิปหนึ่ง ซึ่งตอนนั้นกำลังเป็นที่ฮิตฮอตเลย ว่ามีสมาชิกกลุ่มโคนิลอุบลขุนงัวได้ไขมันเกรดเท่าไหร่นะแม่
เกรด 4 จ้ะ
เกรด 4
จ้ะ
ขายได้เงินเท่าไหร่
160,000 จ้ะ
160,000 ตัวเดียว <laughs> นี่แหละ ก็เลยเป็นที่ฮือฮา เพราะว่าในกลุ่มโคนิลอุบลก็เคยมีคนเฮ็ดได้เกรด 4 บ่
ก็มีอยู่จ้ะ
มี ผอ. บ่
จ้ะ
ผอ. โกวิท
จ้ะ
ได้เกรด 4
ทางการท่านวิระ
อ๋อ พี่วิระม่วง 30 ก็ได้เกรด 4
จ้ะ
แล้วก็มามีแม่พิมลอีกแม่นบ่
จ้ะ
ผอ. ก็ได้จักแสนขาย
เพิ่นก็ได้แสนเท่าใดบ่
แสนกว่าคือกัน
เออ ก็ได้แสน แสนเลยคู่คนอยู่
บ่ พี่วิระก็แสนกว่าคือกัน
จ้ะ
แม่พิมลอาจสิหลายกว่าหมู่แน่
อ๋อ เพราะว่ามันตัวใหญ่มาก
ซื้องัวใหญ่มาขุนบ่ตอนนั้น
จ้ะ
งัวอายุจักปีนะ
ก็หลายแหละ บ่ฮู้จักอายุ เฮาไปซื้ออยู่ตลาดจ้ะ
โอ้ ไปซื้ออยู่ตลาด ไปซื้ออยู่ตลาดนัดบ่
จ้ะ
เป็นงัวพันธุ์หยัง
อันตอนไปก็ว่าวากิว <laughs> แต่ตอนเอามานั่น <laughs> บ่ฮู้ว่าเป็นหยัง
โอ้ ตอนซื้อนะเขาก็ว่าวากิว
บ่ถามเขาซ้ำ ย้านหมู่เอาก่อนก็ฟ้าวเอาโลด
เป็นงัวดำเอาเลยแม่นบ่
จ้ะ
ซื้อมาเท่าไหร่นะ
ซื้อมา 40,000 จ้ะ
ซื้อ 40,000
จ้ะ
ทุนขุน
ทุนขุนกัน ค่าอาหารก็ 43,000
43,000
จ้ะ
ก็ตกอยู่ 80,000 อ่ะ ตีซะ 85,000 เนาะ
จ้ะ
ขี้หมูขี้หมาอีหยัง เอ้า จิปาถะซะ จ้ะ 85,000 ขายได้ 160,000 เท่าไหร่นะ 7,000 กว่าบาท
162,000
โอ้ 162,000 กำไรก็เกือบ 80,000 เนาะ
จ้ะ
โตนั่นนะ
จ้ะ
ก็คือนั่นละ โตนั่นละ ที่เฮาได้มาถ่ายคลิปกับแม่พิมลคลิปแรกที่คุยกันไป แล้วก็ก่อนหน้านั้นแม่ได้ส่งบ่ ได้ขุนส่งบ่
ก็ได้ส่งชาโลเล่สองโตจ้ะ
ส่งชาโลเล่สองโต
จ้ะ
ชาโลเล่เป็นจังไดแน่
กัน <laughs> ก็บ่ค่อยมีกำไรหลายปานใด
บ่ เกรดเฉลี่ยเท่าไหร่ชาโลเล่
ตัวแรกกันขุน 9 เดือน 8-9 เดือนกันได้เกรด 2 ตัวที่สอง 14 เดือนก็ได้ 2.5
กะขุนโดนกว่าตัวแรกแหน่จักหน่อยเนาะ
จ้ะ
เหลือกำไรหลายอยู่บ่ ตัวแรกตัวสอง
ตัวแรกเหลือประมาณอิหยัง 5,000 หรืออิหยังอะ 5,000 หรือ 7,000 อิหยังนี่ล่ะ ตัวที่สองนั่นเหลือ 18,000
โอ้ เหลือ 18,000
จ้ะ
ก็ถือว่าดีอยู่เนาะ
เฮาซื้องัวแพงเนาะ ซื้องัวมันโครงมันใหญ่
ก็ถือว่าเป็นอาชีพเสริมเฮาไป
แม่น
ปกติแม่ก็เฮ็ดไร่เฮ็ดสวนอยู่แล้ว
เฮ็ดนาเฮ็ดสวน
ตอนนี้ปลูกหยัง
ปลูกพริกจ้ะ
ปลูกพริกจักไร่
ก็บ่หลาย บ่หลายคือเพิ่น
แม่นบ่ <laughs> ชัยพรปลูกหลายบ่ พริกหยัง พริกขาว
แม่น
พริกหยวกบ่
พริกขาว พริกอันบ้านนะ พริกกะเหรี่ยงนั่น
พริกกะเหรี่ยง
เพิ่นเป็นต้นตำรับ
โอ้ เดี๋ยวมื้อหน้าอ้ายจะมาถ่ายคลิปนะ อันใหญ่แล้วบ่ มันออกหน่วยแล้วบ่
กำลังออกของเพิ่นนั่น กำลังดกอยู่นี่
ใกล้สิได้เก็บแล้วสินะ
เก็บหลายเที่ยวแล้ว
ราคาประมาณเท่าไหร่แม่พริกตอนนี้
ปีนี้ <laughs> ปีนี้ โอ้ย บ่อยากเว้าปีนี้
<laughs> ได้จักบาทพริกซุมื้อนี่
พริกอัน ถ้าเป็นกะเหรี่ยงก็ 400 กว่านั่นล่ะ พริกแนวปลูก
10 โล 10 โลถุงละ 400 กว่า
จ้ะ
โลละ 40 กว่าบาทเนาะ
จ้ะ ถ้าเป็นพริกแดงนั่น <laughs> บ่ต้องพูดถึง
บ่ พริกถูกบ่ปีนี้
เออ
โอ้ย
ไผ แล้วแม่ปลูกหลายหลุบหลาย ไผปลูกน้อยหลุบน้อย
แล้วแม่ปลูกพริกหยัง
ปลูกพริกกะเหรี่ยงนี่ล่ะ พริกขาวนี่ล่ะ
ปลูกพริกกะเหรี่ยงก็ยังดีซั่นตะล่ะเนาะ 40 กว่าบาทเนาะ
ทุนมันสูง
ทุนสูงคือกันบ่
มันบ่ทนโรคนะพริกอัน โอ้ จั่งว่าคนบ่ค่อยนิยมปลูกปานใด
แล้วปลูกพริกกับเลี้ยงงัวเนี่ยอันใดได้ดีแม่
อัน ถ้ามีทุนก็เลี้ยงงัวแหล้วดี มันบ่เมื่อย
บ่เมื่อย
เออ ปลูกพริกมันเมื่อย ทั้งลงทุนแล้วก็เมื่อยนำ
ลงแฮงนำเนาะ
เออ
ป๋าบ่ได้เด้
กับปลูกพริก ฉีดหว่านเฮาก็ใส่สารเคมี ใส่อิหยังนะ
ครับ ครับ จั่งใดก็สู้งัวบ่ได้แม่นบ่แม่
เออ
เลี้ยงอยู่จักโตตอนนี้
สามโตนี่
สามโต
ทุนบ่หลาย
ทุนบ่หลายเลี้ยงสามโต โตนี้ขุนจักเดือนละแม่
ขุนแต่เดือนสิงหานั่นล่ะ
ขุนแต่เดือนสิงหา สิงหา กันยา ตุลา พฤศจิกา ธันวา ประมาณ 3 เดือน
4 เดือน
4 เดือน ขุน 4 เดือน ซื้อมาหลายปานใดแม่ตัวนี้
ตัวนี้ซื้อ 22,000
ซื้อ 22,000
จ้ะ
ใหญ่ปานนี้บ่ 22,000
บ่ใหญ่แล้ว ซื้อมาอั่นก็มาขุนหญ้าอยู่ 6 เดือนอยู่
<laughs>
มันน้อย
ซื้องัวน้อยมาขุนหญ้าอยู่ 6 เดือน
จ้ะ
บ่ 6 เดือนได้อายุเท่าไหร่จังจับเข้าขุนนี่
บ่ฮู้จักอายุ
บ่ฮู้จักอายุ
เพราะว่าเฮาซื้ออันมาแต่ร้อยเอ็ดนั่นนะ
อ้าว เฮาเบิ่งจั่งใดคือขุนแค่ เลี้ยงหญ้าแค่ 6 เดือนคือได้เอามาขุน
ก็ว่ามันนั่นน่าสิพอขุนแล้วก็เลยขุน
โอ้ แสดงว่าอายุบ่แน่นอนเนาะ
จ้ะ
จริงๆ
เฮาก็สิเบิ่งแข้วเอา
ครับ จริงๆ ว่าขุนนี่เขาให้จับเข้ายืนข้อขุนนี่อายุประมาณเท่าไหร่แม่
ปีครึ่ง เพิ่นว่า
ปีครึ่ง 2 ปีแล้วแต่เนาะ
จ้ะ
อันนี้เฮาบ่ฮู้ที่มาที่ไป เฮาก็เลยประมาณเอา
จ้ะ
จับเข้าขุนได้ 4 เดือนแล้ว
จ้ะ
ซื้อ 22,000 ก็เป็นวากิวผสมแม่นบ่แม่
จ้ะ
วากิวผสมอหย่างคือออกมาเป็นสี คือกระทิงนี่
สิสมงัวอัน ก็สิงัวหูตัวหูมันยาวเนาะ
โอ้ วากิวผสมลูกกระทบ จังว่าสีมันออกมาเป็น
เออ มันมีดอกนำ
โอ้ มีดอก มีแดงๆ ผิวออกมาเป็นแดงๆ เนาะแม่เนาะนี่
เออ
กะขุน 4 เดือนแล้วนะครับ กะขุนจักเดือนแม่ตัวนี้
กะปีพุ้นละ
ปี อีกโดนเติบเนาะ อีก 8 เดือน
ก็สิประมาณเดือนสิงหากันยาพุ้น
จังสิได้จับเนาะ
จ้ะ
ตั้งแต่ขายโตได้ไขมันแทรกเกรด 4 ไปนี่บ่ทันมีโตส่งเลยแม่นบ่
บ่จ้ะ
โอ้ เป็นหยังคือบ่ขุนเอาออกเดือนละโตละโตโลด
โอ้ย ทุนเด้ <laughs> มันยากนำทุนนี่ล่ะ
มันยากนำทุนเนาะ งัวขุนแต่ละโตนี่ เดือนหนึ่งเบิดประมาณเท่าไหร่แม่ ค่าอาหาร ค่าใช้จ่าย
2,000 แต่ค่าอาหารมันล่ะ บวกเฟืองบวกหยังก็สิ 2,000 เลยนิดๆ ก็แล้วแต่ผู้ แล้วแต่คนขุนนำ บางคนเพิ่นให้ ครับ กากมันเพิ่นก็สิ ค่าอาหารเพิ่นก็สิบ่หลาย
โอ้ แต่ก็ประมาณ 2,000 แม่นบ่แม่
จ้ะ
เฉพาะอาหารนะ
จ้ะ
โอ้ เฉพาะอาหารประมาณ 2,000 พี่น้อง แล้วก็กากมันต่างหาก แม่ได้หมักอยู่บ่ซุมื้อนี่
บ่ แม่ให้แต่อาหารกับฮำกับกากถั่วเหลือง
โอ้
ถ้ามีมันอันนี้ก็จั่งสิหมักมันหัวนะ
โอ้ ก็คือเปลือกมันล้าง บ่ หรือเอามันหัวเลยบ่
ว่าสิเอามันหัว
เป็นหยังคือบ่ปลูกเองแม่ <laughs> ปลูกพริกเฮ็ดหยัง
ปลูกปีแรกอันหญ้าท่วมมันบ่มีหัว
โอ้ย ปลูกมันนี่ต้องดูแลเติบเลยแม่
แม่น
บ่แม่นเห็นเขาปลูกหลายๆ นั่น แบบปลูกเลยสิได้เลยเด้ จักฉีดยาฆ่าหญ้า จักอันนู้นอันนี้ จักใส่ปุ๋ย
แม่น เอาหญ้าบ่ได้มันก็บ่มีหัวเนาะ
แม่นครับ นั่นคือเรื่องของมัน ปีแรกปลูก ปีนี้บ่ทันได้ปลูก
ปลูกพอได้แนวอยู่
โอ้ บ่ได้แนว <laughs> ปลูกเอาแนว เอาตัวนี้ ตัวที่สองบ่แม่นี่
จ้ะ
ตัวที่สองในรุ่นนี้ นี่ขุนมาจักเดือนละแม่
ท่อกันนั่นล่ะ ขุนแต่เดือนสิงหา
ขุน 4 เดือน ตัวนี้เป็นแองกัสบ่
จ้ะ
แองกัส โอ้ แต่ว่าเต็มดีเหลือเกินตัวนี้ อายุบ่ฮู้บ่แม่
ตอนเอามามันก็ยังฮ้องแบ้อยู่ มันน่าสิ
ฮะ
ตอนเอามามัน
หย่านม
เออ น่าสิ 6-7 เดือนนี่
แล้วแม่มาเลี้ยงอยู่จักเดือนจั่งจับเข้าขุน
ก็เดือนสิงหา ก็งดหญ้า ก็ให้หัวอาหาร
โอ้ เริ่มสิงหาคือกัน
จ้ะ
ตอนเอามายังเป็นแบ้ๆ อยู่
จ้ะ
บ่แม่นเอามาเลี้ยงอีกเป็นปีบ่นี่ ตอนก่อนเข้าขุนนี่
เอามาแต่เดือนมีนาก็
มี
ประมาณ 6 เดือน
ประมาณ 6 เดือน
เอามาเลี้ยงหญ้า
มาเลี้ยงหญ้า 6 เดือนจั่งจับเข้ายืนโรงเนาะ
จ้ะ
นี่ โอ้ แต่ว่าเต็มดีเหลือเกิน ตัวนี้เป็นแองกัสนะครับ นี่ ซื้อมาเท่าไหร่นะแม่
ตัวนี้ 21,000
21,000 เนาะ
จ้ะ
ก็ส่ำปีกว่าๆ เนาะ เฮาจับขุนเนาะ
จ้ะ
นี่ปีกว่า
อันนี้สิเป็นประมาณปีหนึ่งเนาะ
กะกะสิขุนไปอีกจักประมาณ
พุ้นละเดือนสิงหากันยา
ปีหนึ่งเนาะ จั่งสิจับขุน แต่ว่า โอ้ ตัวนี้เป็นตาเต็มไวแม่ ตัวนั้นก็เต็มแล้วล่ะ ตัวนี้แม่เบิ่งหางเบิ่งหยังมันนั่นน่ะ โอ้ มาเห็นแล้วมันก็ มันอ้วนเนาะ มาเบิ่งจั่งใดมันก็งามเนาะแม่เนาะ
<laughs> งัวขุน มันเป็นนำพันธุ์มันนำบ่
เป็นนำพันธุ์แม่น แล้วคือมันกินดีอยู่ดีว่าซั่นซะ มันตอนนำนะ มันอ้วนท้วนสมบูรณ์ เบิ่ง มันเป็นตาเบิ่ง นี่ตัวที่สองในรุ่นนี้ที่ขุนอยู่
จ้ะ
สิจับพร้อมกันบ่นี่สองตัวนี่
ก็ว่าพร้อมกันอยู่
ว้าย เกรด 3.5 ก็เอาละสองตัวนี่เนาะ
จักสิเป็นจั่งใดล่ะเนาะ
<laughs> ท่านได้เกรด 3.5 ทั้งสองตัวละ พอละเนาะว่าตัวนี้
เออ
<laughs> อ้าว ตัวนี้น้องสุดเลยนี่ นี่ อายุหลายปานใดแม่ พอจำได้บ่
สิส้นปีนี่แหละ
สิส้นปี ตัวนี้แม่นบ่ที่ว่าซื้อมาจากชัยพร
จ้ะ
เป็นวากิวแม่นบ่
จ้ะ วากิวลูกเล่
ลูกงัวกลม แม่เป็นเล่ผสม ตัวแดงๆ นั่นเนาะ
จ้ะ
ซื้อมาโดนแล้วบ่นี่ ซื้อกับชัยพร
ซื้อมาแต่เดือนนั่น กรกฎา อิหยังนี่ล่ะ <laughs> แต่ว่าเพิ่งมาตอนเดือนกันยา
โอ้ กรกฎา สิงหา กันยา อ๋อ ซื้อมาได้ 2 เดือนจั่งตอน
ตอนปลายเดือนกันยานี่
บ่ กันยา ตุลา พฤศจิกา ก็ซื้อมาได้ 4 เดือนนี่ละมั้งเนาะ เอามา เพิ่งเอาเข้ามาเนาะ นี่ขุนหรือยัง
ขุนละเดือนหนึ่ง
ยืนโล่งแล้วแม่นบ่ เดือนหนึ่ง
จ้ะ
โอ้ ตัวนี้เป็นวากิว
จ้ะ
แม่
เล่
เป็นเล่ผสมงัว งัวคือแม่นงัวบราห์มัน งัวไทยนั่นล่ะเนาะ มันออกแดงๆ เนาะ นั่น แม่ก็ใหญ่ดีเด้อล่ะ โครงสร้างใหญ่ ซื้อมา 20,000 ว่าติ
จ้ะ
ขายอยู่บ่ 22,000 ตอนนี้
บ่จ้ะ
<laughs> เอ้า เพิ่งเอามาเลี้ยงได้ 2-3 เดือนเอง
เจ้าของเพิ่นยังเสียดายอยู่
<laughs> เอ้า มาแต่ยามใดนี่ น้องชัยพรนี่ เป็นสมาชิกกลุ่มคนนิลอุบลนำ แล้วก็เป็นผู้เลี้ยงต้นน้ำให้กลุ่ม แล้วก็เคยขุนนำ แล้วก็ตอนนี้ก็คือบ่ทันได้ขุนอีก รอเอาลูกงัวเจ้าของขุน ลูกงัวเจ้าของก็คือมีแต่ตัวเมียแท้หลายนะ เป็นหลานบ่แม่พิมล จ้ะ เป็นหลานแม่นบ่อ๋อ
เป็นญาติกัน
นี่ ก็คือ ตัวนี้ซื้อมาจากน้องชัยพร 20,000 มักอยู่บ่นี่ มักบ่
มักอยู่จ้ะ
เพราะมันเป็นวากิวเนาะ เป็นลูกงัวกลม
จ้ะ
ชัยพรมันเป็นลูกงัวกลมนี่ เป็นวากิวเขากำลังเริ่มออก อายุประมาณปีหนึ่ง
สิบ่ทันถึงปี ประมาณนี้แหละเนาะ ส้นปีนี่บ่
เกือบ 2 แล้วเด้ครับ
สองจั่งใด เกิดเข้าแล้วก็สิเดือนธันวานี่
<laughs>
หลง
เข้าแล้วธันวาแม่นบ่ มันเกิดบ่
ปีแล้วเนาะ
มันเกิดเข้าแล้ว เกิดธันวา อ้าว ธันวานี่ก็บ่ฮ
ก็ปี
ก็ซ้ำปีเดือนนี้
จ้ะ
อ๋อ ก็ซ้ำปีเดือนนี้เนาะ แต่ก็ยังเป็นงัวเด็กอยู่ ขุนเลยบ่ บ่รอให้ปีเคิ่งบ่
บ่จ้ะ
กะสิขุนจักเดือนตัวนี้
ขุน 16 เดือน 16 18 เดือน
โอ้ ประมาณ กะขุน 16 18 เดือน ต้นทุนมันก็บ่สูงนำเนาะ เฮาอัดหลายๆ
ถ้าได้ส่งก็ให้ส่งประมาณ 2 ปี 2 ปีครึ่งจั่งซี้นะ
เออ ถ้าเกิดว่าเกรดเฉลี่ยออกมา 4 นี่ ชัยพรจะบ่ให้ซะบ่ล่ะ <laughs> แม่พิมลก็ใช้อาหารของกลุ่ม
จ้ะ ใช้อาหารกลุ่ม เดี๋ยวนี้เอาของหนองสูง เพราะว่าเฮาสิส่ง
เปอร์เซ็นต์เท่าไหร่แม่
12
12 เปอร์เซ็นต์
โปรตีน 12
โปรตีน 12 เปอร์เซ็นต์เนาะ
จ้ะ
สอบละเท่าไหร่แม่
ถึงรวมเพิ่นมาส่งนำก็ 330
โอ้ 330
จ้ะ
แล้วก็บ่ได้ใช้เปลือกมันหมักคือเขา
บ่ เดี๋ยวนี้ก็ให้อาหารกับฮำกับกากถั่วเหลืองอยู่
ฮำกับกากถั่วเหลือง
จ้ะ
มันจะบ่เปลืองกว่าใส่มันบ่แม่
ก็เปลืองอยู่ แต่ก็ถ้าเพิ่นสิขุดมันให้อยู่ เพิ่นบ่ทันได้ขุด
โอ้ มันเฮาที่ปลูกไว้นี่แม่นบ่
มันไฮ่ที่เฮาปลูกนี่ล่ะ
นั่นล่ะ
จ้ะ
ก็คือสิเอามาหมัก
จ้ะ
เอามาสับเลยบ่
เอามาสับ
ตากแห้ง
บ่ตาก หมักสด
ก็ได้ หมักสดบ่
เออ ที่เหลือเฮาก็ตากแห้งไว้ท่าหมักงวดต่อไปจั่งซั้น
โอ้ เอามาสับ หมักสด
จ้ะ
หมักยีสต์คือกันแม่นบ่
หมักคือกันกับยีสต์นี่ล่ะหมักคือกันกับเปลือกล้างนี่ล่ะ
แล้วบัดตานี้ แล้วบัดตานี้หมักโดนบ่จั่งเอาออกมาใช้ได้
ก็ 21 มื้อคือกัน
21 มื้อคือกันแม่นบ่
จ้ะ
อันนี้เป็นสูตรลับบ่หรือจั่งใดเลย
บ่ลับตั๊ว
บ่ลับเนาะ
เออ แต่คิดว่านั่น มันก็สิดีกว่าเปลือก
มันก็ดีกว่าเปลือกล้างหรือว่าไอ้กากมัน เออ
ดีกว่ากากกว่าเปลือกอะนะคิดว่าเนาะ
เนาะโอ้
เพราะว่ามันเฮาก็บ่ได้แพงปานใดเนาะ
เออ เออ
บาดเฮาหมักแล้ว จั่งใดมันก็บ่เกินโลละ 4-5 บาทเนาะ
เออ
ถ้าเฮาหมักแล้วนะ
จั่งใดมันก็ดีกว่าไอ้เปลือกลางหรือว่าไอ้กากมันเนาะ
เออ
เพราะว่ามันเป็นหัวมัน
บาดนี้มันก็มีคุณภาพนำเนาะ เพราะว่ามันมี แป้งมีหยังเนาะ
ฮู้แล้วเคล็ดลับของแม่พิมล
<laughs> แต่ตอนนี้
ในเกรด
3 เกรด บ่ทันได้เฮ็ดดอก
<laughs> ก็เพิ่งเลี้ยงได้ เพิ่งขุนได้ 3-4 เดือนเอง จั่งไปเร่งเอาตอนนู้น 6 เดือนสุดท้ายนู่น <laughs> นี่แหละก็ถือว่าเป็นผู้ที่ประสบความสำเร็จในการเลี้ยงงัวขุนเกรดพรีเมียมให้กับกลุ่มโคนิลอุบลอีกคนนึงนะครับ เป็นสมาชิก แม่เป็นสมาชิกมาโดนแล้วบ่แม่
ก็ปีกว่า 2 ปี
ปีกว่า 2 ปี
สิเข้า 2 ปี โอ้ ขุนแล้วไปรุ่นหนึ่งน่ะนะ
ปีกว่า 2 ปี แต่ว่าเฮ็ดไขมันแทรกได้เกรด 4 นี่บ่ธรรมดาเด้นี่ ถือว่าเป็นครูได้เลยนะครับพี่น้อง ผู้ใดที่ขุนงัวเกรดพรีเมียมอยู่นะครับ อยากฮู้นะครับ หรือว่าอยากคุยกับแม่ มีเบอร์โทรบ่
มีอยู่จ้ะ
เบอร์โทรใดแม่
083
083
9381
9381
085
085 จ้ะ ยังยืนยันว่าเลี้ยงงัวขุนเกรดพรีเมียมนี่ดีกว่าเฮ็ดบักพริก
<laughs> บักพริกมันราคาบ่แน่นอนเนาะ อันงัวเฮา ถ้าเฮาเลี้ยงได้ดี ราคามันก็ดีเนาะ มันก็บ่เมื่อยนำ
มันบ่เมื่อย ใช้เวลาอยู่กับงัวเนี่ย ตอนเช้าจักโมงฮอดจักโมง
ก็ยามมื้อเช้าก็ 6 โมง 6 โมงก็เกียแล้วก็ไปนะ โอ้ ก็บ่ได้ยาก
เกียแล้วก็ไปสวน
จ้ะ
ตอนแลงเด้
ยามมื้อแลงอันบ่าย 3 จั่งซี้ เฮาก็เข้ามาเกียแล้วก็
บ่พอ 10 นาทีมั้ง งัวสามตัว
แม่นอยู่ บ่พอ 5 นาทีดอก
5 นาที ขอบคุณแม่พิมลหลาย ๆ เด้อ ได้แชร์ประสบการณ์ให้พี่น้องเฮา อยากฮู้เหลือเกิน มาถ่ายให้เบิ่งแหน่ กลุ่มโคนิลอุบล เพิ่นว่าก็มา ตอนนี้มาแม่พิมล เดี๋ยวจะไล่ถ่ายไปเรื่อย ๆ นั่นล่ะเนาะ กะจั่งมาติดตามไปเรื่อย ๆ พี่น้องนะครับ แต่ว่ามื้อนี้มาแม่พิมลก่อน เพราะว่าเพิ่นมีประสบการณ์ขุนได้เกรด 4 ทั้งที่เป็นสมาชิกหรือเริ่มเลี้ยงได้ปีกว่าๆ ถือว่าบ่ธรรมดา บ่ธรรมดาเด้ ถือว่าบ่ธรรมดาเด้ ลางคนขุนมา 4 ปี 5 ปี ยัง 2 2.5 อยู่นั่น
เป็นนำพันธุ์งัวนำ
เป็นนำพันธุ์เนาะแม่เนาะเป็นนำอาหาร
ค่ะ
มีส่วนตั๊วเนาะ อาหารเนาะ
ก็คิดว่ามีเนาะ
เพราะว่าแม่พิมลให้กินบ่คือหมู่เด้ ของเขากินเปลือกมันล้าง กากมัน หมักแม่นบ่ล่ะ อันนี้แม่เอามันแห้ง มันเส้นเนาะ มันแห้งกับมันสดนำ สับแล้วหมักเลย
จ้ะ คิดว่าสิเฮ็ดจั่งซั้น แต่ว่าเที่ยวก่อนนี่ก็บ่ได้เฮ็ด แต่ว่าก็ให้มันเส้นอยู่นะ
มันเส้นบ่แม่
จ้ะ แต่ว่าก็บ่ได้หมักนะ เที่ยวนี้สิหมัก
มันต้องลองเนาะแต่ว่าอย่าฟ้าวให้หลายเด้อ
จ้ะ
มันสดหมักเด้อ มันบ่คือมันเส้นเด้
<laughs>
<laughs> ท้ององค์ท้องอืดมายุ่งอีก ค่อยๆ ให้ไปเนาะ
ค่ะ
แต่ว่ามันเส้นน่ะดีแล้ว เฮาตากซะก่อนจั่งมาหมักน่ะดี ดีที่สุดเลยนะครับนี่ เอา ขอบคุณแม่พิมลเด้อนี่
จ้าค่ะ
แชร์ประสบการณ์ ขอบคุณค่ะ ให้พี่น้องที่อยากฮู้ อยากรู้ อยากเห็นนะครับ ว่าเลี้ยงงัวพรีเมียมมันเป็นจั่งใด แม่พิมลยังยืนยันว่ามันดีกว่าการเฮ็ดนา เฮ็ดไฮ่ เฮ็ดสวนอยู่ <laughs> ขอบคุณหลายๆ จั่งพ้อกันคลิปใหม่นะครับ ขอบคุณค่ะ สวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ